จะมาพันในนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไป
โดนโดนไอ้บึกเข้าแล้วอะ
ไม่ผ่านแล้ว
ก็อีทโดนแล้ว ละลายก็ไปแล้วมึง
ไปแล้ว ออกซ้ายแล้ว
เอาเรียบร้อย
ไปไปไหลไปไหลไป
นั่น ไม่เก็บขาดกูว่างานนี้อด
เอาแล้วแล้วของเราเก็บแล้วเหรอพี่เดอ๋ออยู่นั่น
เก็บขึ้นมาแล้ว ไอ้กันก็ตีลงไปดู
แต่เอาไม่อยู่บอกให้ช่วยมันหน่อย
มันขาด
ขึ้นแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วฮึบโอ้โหแสดงว่ามันมอดนี่หว่าตัวน่ะ
สี่ฮัลโหลอะ
ฮะ
สี่ฮัลโหลได้มั้ง
อืมเอาไป
กันไม่น่าที่ตี
ไอ้กันก็ตีลงไปอะถู
แล้วมาทางนี้ได้ที่ช้อนช้อน
ยังยังมันยังไม่ยอม
อย่าไปเห็นตัวเลยหัวอย่าไม่โพ่เลย
อืมมันไม่ยอมออกข้างหน้า
ขาดหัวขาดเพราะของไอ้กันนี่แหละ
ไปแล้วหอยแต้มพันเลย เข้าต่อแล้วต่อหม้อแล้ว เรียบร้อย
พันต่อพันขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวมังนี้
เดินมานี่เดินมานี่ค่อยๆเดินปล่อยสายไปปล่อยสายออก
เดินมาเดินมาเลย
เออ
ล้างไว้เนี่ยเดินลอดต้นไม้ไปนู่นปล่อยนะเออไปแล้วไปแล้วออกแล้ว
ไปไปไปแล้ว
ไอ้การไอ้การเอา
โอ๊บโอ้โหเชี่ยเฮ้ย
ว้า ออกแค่ตัวสี่ฮัลโหลอะ
ตัวใหญ่เหรอ เมื่อกี้ไม่เห็น
เอาเออ ระวังระวังสายดีดด้วย
ดูตัวปลาก่อนไปไหน
ยกไว้ ยกไว้
ห้องไอ้การเนี่ยวิ่งเข้าไปพันทุ่นนะพันในไอ้นั้นนะไอ้ชุดลูกยาง
พันลูกทุนหมด
พันแล้ว
มา มานี่ เดินมา
มันมาพันหนักของไอ้กันเนี่ยไปติดแล้วมันทำให้ล้างไม่อยู่
มาเดินมาอีก
เดินมากันเดินมางี้
มาอย่าอย่าโยกอย่าโยก
เดินมาเดินลอดต้นไม้ไปนู่น
ลงสาย ไม่ออกด้วย
ลูกทุนไปแล้ว
เดี๋ยว มันปูไม่ได้
ปลาลูกยัง ไอ้เชี่ยลอกผมเลยอะแต่ ลอกผมเลยอะ
ดึงไม่ดูล็อก
อ้าวไม่ดึงให้ตึง
ดึงอ้อมมานู่นเลย
พันต้องพันเลยเพราะไอ้ลูกก็พัน
ไอ้กันมันรีบโยนขึ้นไปไง
เดี๋ยว
ปลามันยังไม่ยอม
ยอมเข้าพันไปแล้ว
พันหมดแล้วอะ
ขึ้นมาไอ้รถรีบขี่เลยบอกไปซื้อปลาบึกทองปลาภูมา <laughs> ต้องลง
แล้วเป็นบ้านนี้
ปลาอยู่ฮะ ปลาอะไรอยู่พันรอบถ้าพันรอบมันหลุด การลงไปอุ้มขึ้นมา
หลุดไปแล้วละมั้ง
ขัดเลย ขัดนี่
ลงไปก็โดนปลาเมื่อกี้
ไม่อยู่หรอกวะ
ปลาอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่อ่ะ
อ่ะมันตึงอย่างนั้นมันก็ต้องอยู่สิ เมื่อกี้มันย่อนไปหรือไงล่ะ ถึงไม่อยู่อะ
ถังใหญ่นี่อยู่เลยอะ บอกว่าตอนมันวิ่ง
ไม่เกี่ยวอะไรก็ถังอ่ะ
อะไรวะ
ช่างมันก็ลอยสิแต่ปลามันหลุดไปแล้วเนี่ยนิ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะรุดอ่ะ น่ะ มันพันหัวแล้วเลยอ่ะ
หมดเลยปลาก็ไม่ได้พันต้องพันเลย
สรุปว่าอยู่ไหมพี่
นี่อันสายมันมานี่อะเนี่ยหรือ
นี่ไง นี่ไงป่าอยู่เนี้ย
อยู่ยังไม่รุด
นี่เหรอนี่ มันเป็นพันอะไรนั่นนะโอ้ยพัน
ก็มันพันกันของไอ้กันไง
พันสาย พันใกล้ไอ้พันตัวไอ้นั่นอุ้ยเอาลูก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 อุ้ยเอ้ยได้แล้วพี่
แล้ว เอาไอทิศ
แล้วใต้ใต้นู้นมันห้อยกันใช่ไหมไปฟังหนู
แล้วหนาวเบ็ดอะเบ็ดไอ้กันอะ
อีอีลองอยู่เฉยๆดิ
เป็นไอ้กันมันต้องไปทางนู้น
เออต้อง
ฮะ
เด็กของไอ้กันอยู่ตรงนี้
ต้องต้องปล่อย
ไหนวะเบ็ดมันอยู่ไหนวะฮะ
เป็นไอ้กันก็ไปทางนู้นแต่ว่ามันก็พันอยู่กับทุนด้วย
มันพันอยู่กับทุน
นู้นนะใต้ใต้นะไอ้บ้านไปทางนู้นนะ
มันพันอยู่กับทุ่นแล้วนะ หนูหนูเอาเอาที่ช้อนมัน
ปลาไปแล้ว ไปแล้วมั้ง ไม่ดิ้นแล้วอ่ะ
ย้อนย้อนย้อนสายมาคิดย้อนมา
เดี๋ยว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 
ไอ้การแน่แน่คันเบ็ดมึงอะ
ใต้ย่อนเลย
ปลามันไม่ดิ้นแล้ว ถ้ามันนั่นมันจะต้องดึงออกแล้ว
ปลาลุดไปแล้ว
แพ้เบิร์ดหยิบที่ช้อนมาเปล่าอีกแล้ว
ดึงให้ขาดไปเลย
โอ้หมดเลยทุน
เอาจะไปโยนน้องเข้ายังเข้าหัก
ฮะ
ทุนก็หัก
ตักเข้า
ทุนหักอ่ะทุนมันก็
เนี่ย
ตักนะ
ไม่ดิ้นเลยใช่ป่ะมันปล่อยหย่อนมันยังไม่ออกแล้ว
มันดิ้นแล้ว
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยมึงถ้าป่าอยู่แล้วหมดเลยแต่มือกูแหกก็นะมึงเอออย่าเพิ่งดึงนะมือกู
เมื่อกี้เนี่ย
ปลาอยู่
ป่าอยู่ใช่ไหม
ดีแล้วกูปล่อย
อยู่ปลาอยู่
ไปไหนมา
แสดงเอ้ยยังอยู่ยังอยู่
เออ ไอ้แตมไอ้แตมวิ่งไปเอาไปทางนู้นนี่เดินไปข้างนู้น
แต่อย่าล้มนะ
ไปเดินไป
เออ
มาเลยพี่ช้อน
เอาให้ขึ้นตรงนี้แหละ
จับไข่ดาว
เอาไปเอา
มันยอมแล้วมันเริ่มยอมแล้ว
เอาที่ซักมา
เอาไป
มามาตักขึ้นเองไม่มีใครตักก็
ยอมแล้ว ช้าช้าช้าๆกดไว้กดไว้ยกไว้ยกไว้ เออปล่อยปล่อยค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 ่อย
ย้ายมันมาติดนี้กันทุนน่ะ
ไม่ต้องห่วง ยกไว้เฉยๆยกคันไว้เฉยเดี๋ยวมันยอม
ไหนล่ะ
เดี๋ยวมันก็ยอม แล้วตะกี้หอยกันหายไปไหนละ
ฮะ
เชือกเมื่อกี้อะ
แล้วมัน
มันยังไม่ขึ้นเลยกัน
อยู่แล้วน่ะโวยกว่าขัดตรงนั้นแหละเขาดูนะนั่นน่ะ
เอายังพันติดอยู่อย่างนู้นน่ะ
โอ้ใครจะกล้าจับแล้วน่ะป่าอยู่มันรอมือเอง
หุ่นแม่งแรงดีด้วย
ก็หนู ก็หนูดึงไว้แล้วปลามันดึง
รู้เลย
เฮ้ยได้ปลานิลตัวใหญ่สองตัวแล้วตอนนี้มันกำลัง
เอ็งมายึดคันเบ็ดดีกว่าไอ้แทมดีที่อยู่ไอ้ลึกเลย
ได้ปลาบึกตัวใหญ่ตัว
มันยังไม่ไหว
ไป
ไอ้แต้มบอก
ไม่รู้มันกินเป็ดจะกินเป็ดไอ้เต็มกำลังดึงกันอยู่ได้อ่า
ต้องมีแล้วหาหกโลอะวิ่งแค่นั้นเนี่ยมันไงล่ะ
ง่ายง่าย
เดี๋ยว
ยังยัง
ตัวใหญ่ไหม
ยังตักไม่ได้หรอก
สี่โลกว่าได้ไหม
ลองที่เขาตาย
ปลาบึกแรงมันดีกว่าตะว่าย
กดขันให้เห็นดูดิมันเห็นคนด้วยไปใหญ่เลยเห็นคนเลย
เอาลองลูก
ห่วงชิ้นแรงแม่งโคตรดีเลย
อ้าวอาจารย์คอยตัก
โอ้โห
ไอ้แต่หมดแรงไงเจอไหม
เต็มเอาไม่ไหวเต็มค่อยตั้ง
ไม่ใช่อะมองดูประมาณสี่โลกว่าได้แต่แรงมันดี
มึงจะบอกว่าเต็มเลยถ้าหลุดน้ำปวด
สิบโลได้ไหมทางนั้น
ไปนู้นแล้วนะ
เจ็ดแปดโลได้ไหม
มันยังไม่อยู่อ่ะ มันไปนู้นเลยอ่ะ
ถ้ามันดิ้งหัวอย่างเดียวเอายากไปพันในนั้นอีกแล้วนะ
เดี๋ยวพัดต่ออีก
เขาทุนอีกแล้วนะ
เออ
เอาทุน
ไว้เข้าทุนเองป่ะ
ลากให้มันออกมา ก็มันมันไม่ยอมอ่ะ
หัวขึ้นมาหัวขึ้นมา
ไม่ยอม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยเลย
โอ้ยติดอันนั้นเองเอา
พันต่อ
ไม่มาสายให้ควงเข้าไปโยนไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่
ดูติดสายโบนันจริง
เอาให้ลูกอี
มันอัดไม่ได้แล้ว
เจ้าของบ่อบอกจะเอาปลาบึกขึ้นมาเหรอ
ใครว่าแล้ว
เจ้าของบ่อบอกว่าตอนนี้กำลังยึดกันอยู่บอกจะเอาปลาบึกขึ้นมาเหรอเจ้าของบ่อบอก
มันก็ต้องเอาขึ้นแหละ
หัวความมองไม่เห็นหัวเลย
มันต้องเอาขึ้นแล้ว
ห้อยได้บ้างงัดงัด
เขาถามว่าจะกินอะไรกัน บอกว่ามีหมูมีไก่แล้วบอกเดี๋ยวถ้าจะกินซุกี้พรุ่งนี้ค่อยไปซื้อหมูสไลด์
โอ้ตาย
ปลาอะไรวะมันเอาขนาดนี้เลย
นี่แหละอะไรอะ
นี่ฮัลโหล
เดี๋ยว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 
อะไร
เอาเร็วๆ
มันต้องจับหางนะมันเกิดที่ปลายช้อนไม่ได้
ผีจับหาง
ระวังอ่ะเฮ้ยอย่าเข้าไปก็กัน
ยอมแล้วเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสายเด็ด
เอาเอาหัวนี่หนู เอาหัว
ระวังลื่น
หนูเอาหัว เอาที่ตักตักหัว
เอ๊ะจับหาง
จับหางระวังฟาด
ไม่นั้นเรากำโคนหางหิ้วขึ้นมาเลย
โอ้ทั้งสองตัว
ดู
เกี่ยวสองตัวไม่มีหลุด
อย่าเพิ่งควงอ่ะมึงอย่าควงอ่ะมันพันปลายนู่นต้องตัดสาย
เออ
ปลาบึก
ปลาบึก
สี่โลกว่า
ไม่ถึงห้า
สี่โลกว่า
หนูไม่เอาหรอกปลานินตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้ยแหมคุยคุย
ไว้ต้มยำไหม
เอากล้องถ่ายรูปดิ
เก่งอ่ะคุยอ่ะอ่ะ
เจ้าของเจ้าของบอกเขาบอกจะเอาปลาบึกขึ้นมาเหรอเขาว่างั้น
คุย
มันขึ้นมาแล้วทำไงมันอ่ะ
ได้ละ
โอ้โอ้ยมันปล่อยได้ฮะไม่ตาย
ปล่อยได้ไม่ตาย
อ่ะ
ไม่ตาย
เอาไปต้มยำก็ปล่อยไป
ได้ละ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาไว้ให้เขาดูคนที่เขากำลังมา
ต้องเอาเชือกมาล่าม
เออ
เอาเชือกมาล่ามหางไว้
โอ
เดี๋ย้วเดี๋ยว
ที่อยู่นั่น
หัวโต
มันกินข้าวปากไว้ข้าวปากอันหนึ่งด้วย
อืม
เอาปากเกี่ยวนี่
กระปากอันหนึ่งเกี่ยวอันหนึ่ง
เนี่ยลูกกำลังนั่ง
เอาครีมมาไอ้การมาเอาครีมมาให้ลุงอีท
นั่งมองมองไอ้กันเพลินๆอ่ะ
ไม่มีเชือกเหรอ
ทุนหนูหายไปเลย
เอาเชือกเอ๊ะน้ำมันลึก
กันเอาครีมมาให้ลุงอีท
มือเปื้อนเหรอ มึงต้องจับกระตุกเข้าไปข้างในเออ
ไปไปหาเชือก
ระวัง
นี่
ล่ามไว้ถ้าถ้าจะดูอะ
เอาเชือกมาล่ามไว้ให้เขาดู
มึงต้องตัด
แล้วก็ไปไว้บ่อหนูนะ
เดี๋ยวเว้ย
แต่ทำไม
ตัดหมดเลย
โหหนูกำลังพูดอะไร
เดี๋ยวให้เขาดูก่อน
เมื่อมึงจะไม่ผูกมันอย่ากระตุกดิ เนี่ยมึงไม่กระตุกได้ไงมึงไม่ผูกได้ไงดู.